สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเป็น Among Us เรามาเล่น เอาไปสีแดง เออสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อุ้ยสตรอเบอรี่สีเขียวเหยียบได้ไหมเนี่ย มันไม่สุก เอออย่ามาด่าเราในคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเรา อาจจะมีเสียงเพลงเด็กเข้าคลิปนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามีเด็กมาบ้านเราแล้วเขาดูมือถือ Oh my god มันไม่ได้มีแดง100%นะโว้ย
ไม่มีแดง100%แต่ว่ามันก็แดงอยู่นะ
มันก็เขียวเขียวว้ายอะไรเธอทำไมเด้งออกอ่ะ
เขียวผสม อ๋อนั่นไง
มันเป็นเพราะ skin เราหรือเปล่าทุกคน
ไม่ใช่กระจกจะแตกแล้วอ่ะ
ถ้าเจอใครอยากรู้นะคะ ว่ามัน skin อะไรมันมีอยู่ใน map นี้นะคะ เป็น map อะไรเขาไม่บอกเลยกัน เป็นแบบนูเทลล่าว้ายมันสีแดงตรงไหนวะอันนี้
ไม่ใช่แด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 
ทุกคนมาสีแดงตรงไหนตกปกไปเนี่ย ใครนอนวะ เพลงเด็กทุกคนเพลงเด็กคิดเป็นลึก
เอ็ม
โอ้ยต้องรีบกระโดดให้ถึง2 นาทีว้ายมันขยับมันขยับ
มันเต้า
ไม่มีเสียงทุกคน bye bye obby นี้แล้วเราจะเล่นไม่ถึงนะทุกคนใครอยากให้เราเล่นถึงก็มาคอมเมนต์คลิปนี้เอาเราขอไม่เล่นไม่ถึงแล้วกัน
แต่ว่าไปเล่นอัน อื่นก่อน
bye bye สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเป็น Among Us เรามาเล่น เอาไปสีแดง เออสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อุ้ยสตรอเบอรี่สีเขียวเหยียบได้ไหมเนี่ย มันไม่สุก เอออย่ามาด่าเราในคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเรา อาจจะมีเสียงเพลงเด็กเข้าคลิปนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามีเด็กมาบ้านเราแล้วเขาดูมือถือ Oh my god มันไม่ได้มีแดง100%นะโว้ย
ไม่มีแดง100%แต่ว่ามันก็แดงอยู่นะ
มันก็เขียวเขียวว้ายอะไรเธอทำไมเด้งออกอ่ะ
เขียวผสม อ๋อนั่นไง
มันเป็นเพราะ skin เราหรือเปล่าทุกคน
ไม่ใช่กระจกจะแตกแล้วอ่ะ
ถ้าเจอใครอยากรู้นะคะ ว่ามัน skin อะไรมันมีอยู่ใน map นี้นะคะ เป็น map อะไรเขาไม่บอกเลยกัน เป็นแบบนูเทลล่าว้ายมันสีแดงตรงไหนวะอันนี้
ไม่ใช่แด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 
ทุกคนมาสีแดงตรงไหนตกปกไปเนี่ย ใครนอนวะ เพลงเด็กทุกคนเพลงเด็กคิดเป็นลึก
เอ็ม